วิชาปฏิบัติการในชุมชนเนี่ยอาจารย์พืชไร่ทุกท่าน มีชื่อสอนวิชานี้ค่ะ คือเวลาเราแบ่งกลุ่มนักศึกษาเราจะแบ่งตามสัดส่วนของอาจารย์ก็คือเอานักศึกษาหารด้วยจำนวนอาจารย์ ก็จะตกปีที่แล้วนี่ประมาณ10 12 คนต่ออาจารย์หนึ่งท่าน ปีนี้ประมาณ 15 คนต่ออาจารย์หนึ่งท่านนะคะ
ขั้นตอนแรกก่อนที่จะลงพื้นที่ได้เด็กๆเนี่ยจะต้องหาข้อมูลปฏิยภูมิของแต่ละพื้นที่เนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนเห็นก่อนว่าเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็มีการออกแบบสอบถาม มีการเลือกเครื่องมือที่จะใช้ในการไปลงพื้นที่ของหนูเนี่ยจะโชคดีในแง่ของการวิเคราะห์เรื่องของดินอะไรเราจะมีเครื่องมือที่เป็นภาคสนามค่อนข้างเยอะ
สิ่งที่เขาได้จากนักศึกษามีอะไรบ้างครับความรู้เล็กน้อยบางครั้งที่นักศึกษาไปแลกเปลี่ยนกับเขาก็ได้เพราะเขาเตรียมตัวมาเหมือนกันในบางอย่างที่เขาไม่รู้จริงเนี่ยนักศึกษาก็สามารถตอบคำถามเขาได้ไปบอกเขาได้ สิ่งที่ได้อย่างหนึ่งจากนักศึกษาคือแรงงานที่ไปขุดมันบ้างนะครับเตรียมปุ๋ยบ้างอะไรบ้างนะครับเตรียม สกัดสารสมุนไพรบ้าง
ปัญหาก็คือถ้าสวนไหนที่เขา ไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลนะคะ มันเป็นเทคนิคเฉพาะเด็กเขาก็จะมาขอเปลี่ยนกลุ่ม เราก็จะให้เปลี่ยนได้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวค่ะอาจารย์คือบางทีมันก็ต้องเข้าใจนะอาจารย์ว่า บางหน่วยงานหรือบางที่มันเป็นความลับเขาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะเผยแพร่เราเด็กเราก็จะเอาข้อมูลมานำเสนอไม่ได้
ปัญหาและอุปสรรคการลงพื้นที่
เวลาที่แบบไปปฏิบัติงานจริงมันมีน้อยเกิน
เวลาปฏิบัติงานจริงๆยังมีน้อยเกิน
แล้วส่วนถามเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเขาราคาปลาราคาเนี่ยเขาก็จะ
ไม่บอกความเป็นจริงไม่บอกความเป็นจริง
กิจกรรมค่ะ
อ๋อไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
ตอนเช้า
เวลาการทำกิจกรรม
ชาวบ้านก็จะไปทำเกษตรกัน ก็จะไม่อยู่บ้านกัน
ครับ
ความประทับใจคือชาวบ้านเอาของกินมาให้
ชาวบ้านเอาของกินมาให้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกอันนี้ก็โอเคตามน้ำหนักตัวอยู่แล้วต่อไปครับ การจับกลุ่มการลงปฏิบัติการชุมชนอย่างเงี้ย มีข้อดีอย่างไร แล้วก็มีข้อเสียอย่างไร
ข้อดีจริงๆก็คือเนื่องจากมีการแบ่งเป็นกลุ่มย่อยคือหนึ่งเลยคือการวางแผนงาน
การวางแผนงาน
แล้วก็การจัดการทุกอย่างเนี่ยสามารถแบบการประสานงานเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึง
ทั่วถึง
ตัวนักศึกษาเองเนี่ยสามารถแบบทำงานแบบมี มีหน้าที่กันได้ทุกคนมีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน
ชัดเจนทุกคนทำงานได้ดีแล้วก็เสียแล้วครับ
ข้อเสียกรณีที่เป็นพื้นที่กว้างครับ
กรณีที่เป็นพื้นที่กว้างเนื่องจากคนเราน้อย
คนเราน้อยทำให้การกระจายยังไม่เพียงพอ
ไม่เพียงพอโอเคครับ
การที่ใช้ชีวิตนักศึกษาอยู่ในมหาลัย ไม่เคยรับรู้อะไรเท่าไหร่นะครับอันนี้เขาก็ค่อนข้างจะรับรู้อะไรมากขึ้นนะครับชีวิตจริงมากขึ้นนะครับ เอาแค่นักศึกษาได้เรียนรู้เพิ่มเติมผมว่าก็โอเคนะครับขอบคุณครับ
ก็ในส่วนของคณะกรรมการเองก็ขอขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเสวนาครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีบางท่านหลายท่านนะครับอยู่ต่อในส่วนของสหกิจศึกษาใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทใหญ่ก็คือ CP กับเบทโปร นะส่วนบริษัทอื่น ถ้าเลือกแรกเลยเนี่ยก็คือเราเด็กคนไหนสนใจนะแล้วเราก็เลือกให้เขานะแต่ก่อนนะครับแต่พอระยะหลัง2 ปีหลังมาเนี่ย บริษัทอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ส่งไปนะก็จะมีแค่บริษัทใหญ่2บริษัทนี้
พอส่งเด็กไปแล้วเนี่ยบางที่เนี่ยเขาไม่สามารถตอบสนองกับเราได้ก็คือ ไม่มีโปรเจกต์เพราะฉะนั้นเด็กเราก็ต้องทำเป็นแบบ routine
ที่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเขามีโปรเจกต์อยู่ในใจแล้วค่ะแล้วก็อยากได้คนไปทำสหกิจก็จะเป็น connection มาจากอาจารย์ ในวิชาเอกอะค่ะแล้วก็หาเด็กไป
กระบวนการเราอาจจะแตกต่างจาก ที่พูดถึงสักนิดหนึ่งนะครับคือว่าเราใช้วิธีขอตำแหน่งมาก่อนพร้อมกับคุณสมบัติประจำตำแหน่งแล้วก็ขอรายละเอียดเกี่ยวข้องกับสวัสดิการซึ่งเท่าที่คุยในหลักการทุกที่ก็คาดว่าจะมีสวัสดิการขั้นต่ำในแง่ของ ค่าตอบแทนรายวันให้นะครับ
คือให้เขาระบุชัดเจนมาเลยว่า เขารับเด็กเราเมื่อไหร่มีสวัสดิการอะไรให้ มีค่าตอบแทนอะไรให้ เราจะให้เขากรอกเลยเพื่อเป็นการยืนยัน แรกๆ
ตรงกับบริษัทที่อยากไปไหม
ตรงกับบริษัทตรงกับสาขาที่เรียนค่ะ
ตรงหมดเลยนะครับตรงไหมครับ
ตรงเหมือนกันครับ
ตรงนะครับ
ของหนูตรงค่ะ ในเรื่องของความชอบด้วยทำ
ความชอบด้วยก็เลยทำให้สนุก
งานที่สายทางด้านการผลิตที่ลงมาคืออย่างไปฝึกจะไปฝึกการขายมากกว่าคือเลยไม่ตรง
ก็เลยไม่ตรง
ได้ฝึกงานด้วยได้ทำแล้วถ้าเราทำดีแล้วถ้ามีตำแหน่งว่างเขาก็
น่าจะพิจารณาเราต่ออ๋ออันนี้พูดถึงอนาคตข้างหน้า
พอเราเข้าไปแล้วอ่ะคือด้วยความที่มันถูกออกแบบมาอย่างดีแล้วอ่ะเราก็ทำงานตามระบบที่เขาวางไว้ครับงานว่าคุณภาพหรือสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันก็อยู่ในระดับที่เขาพึงพอใจครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกคนนะครับที่มาร่วมในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะนำไปปรับปรุง ในของแต่ละท่านต่อไปนะครับขอบคุณครับ